เอาใจช่วยพระพายที่ตามจีบน้องสกายแบบ น้ำหยดลงหินทุกวัน หินบอก พอได้แล้วมั้ง จริงๆเนี่ยก็เหมือนน้องฟอร์ดเลยนะ
สวัสดีครับทุกคนยกเว้นฟอร์ด
เรามาให้บ้างหรือตาค้ำเหมือนกัน
ไปนอนเนาะลองนอนไวๆดู
มันไม่มีคนให้กอดไงมันเลยนอนไม่หลับ
หมอนข้างลองหมอนข้างไหมหมอนข้าง
หมอนข้างมันไม่มี reaction มันก็ต้องมีกอดตอบกันบ้างหมอนข้างมันกอดกลับไม่ได้ เข้าใจไหม
อันยองครับทุกคนเมื่อกี้ยังไม่ได้ทักทายทุกคนเลยคุยแต่กับฟอร์ดเยอะไปหน่อยหนึ่งสวัสดีนะครับ
ยังไม่ทักทายผมด้วยซ้ำ เมื่อกี้บอกสวัสดีครับทุกคนยกเว้นฟอร์ดไม่ทักทายผมด้วยซ้ำ เมาอะไร
ทำไมต้องโมโหใส่พี่ขนาดนี้ด้วยพี่เสียใจ
ไม่ต้องมาอ้อนไม่ต้องมาอ้อน แสบนะ ต่อหน้ากล้องนี่แสบนะต่อหน้ากล้องนี่แสบนะเราอ่ะ
พี่เสียใจฟอร์ด ฟอร์ดกินอะไรหรือยังข้าวเย็นกินข้าวเย็นหรือยัง
ใครพูดอะไร คือถ้าคนมันใส่ใจนะก็จะเห็นว่าถ่ายลงไปแล้วใน Twitter แต่คือคนไม่ใส่ใจมันก็ นิดนึงอ่ะผมก็ค่อนข้างเข้าใจ
ใส่จานอย่างเดียวได้ไหมพี่ชอบใส่จานมากเลย
พอตุ๊กตามันเต็มห้องฝากไว้ที่บ้านหน่อยดิ
ได้ดิฝากมาเลย
แต่ขอเอาไปไว้เองนะ จะได้ส่งน้องที่
ฮะ
ขอเอาน้องไปส่ง
ส่งลาลามูมาก็ได้
ไม่ผมต้องไปเรียงน้องเองไงถ้าจะต้องไปวางจะได้รู้ว่าน้องผมอยู่ตรงไหนบ้างผมจะไปเรียงน้องไว้เอง
ไม่ต้องมาเรียงก็ได้พี่เรียงให้เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปส่งมาให้ดู
ได้ไหม พี่วันนี้รถติดมากเลยวันนี้อยู่บนรถต้องเป็นชั่วโมงหน่อย
ยังหรอแม่น้ำท่วมหรอ
ไปทำพาสปอร์ตมา
เออยังไม่ได้ทำพาสปอร์ตเลยอ่ะ
ก็รีบไปทำว่างๆ
ได้สิได้สิ
เดี๋ยวจะให้พาไปไปไหม
นี่ไงพี่เห็นคอมเมนต์แล้ว
เดี๋ยวจะให้พาไปพรุ่งนี้ไหม
หืม ไม่เป็นไรอุ้ยอยากเข้าไปอยู่ในใจพี่พีต้องเข้าไปทางไหนคะถามพี่ฟอร์ดเลยครับพี่ฟอร์ดเขาหลงทางอยู่ เข้าไม่ถูกสักที
ไลน์นะ ไลน์นะ ไลน์นะ